ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวสินีนาฏอารี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ นายสุไลมาน รายาโซ ผู้ทรงคุณวุฒิ และนางจิรพันธ์ศาสตร์สูงเนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองประสงค์ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางปวริศา รันศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองไคร วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ ประวัติรับราชการ ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดควนเมาจังหวัดตรัง ตำแหน่งครู โรงเรียนคลองพล และวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองไคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โรงเรียนบ้านคลองไคร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบห้า คน และนักเรียนรวมทั้งหมด สามร้อยสิบหก คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางพิชยามนศรีวิเศษ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านคลองไคร ได้ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตามนโยบาย กระทรวงศึกษาธิการ และสนองต่อนโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ดังนี้ โครงการเรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โดยประสานความร่วมมือกับทุกฝ่าย ร่วมพัฒนา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม มีความรู้ มีความสุขกับการเรียน โครงการสุขาดีมีความสุข โดยการปรับปรุงพัฒนาซ่อมแซม ตามหลักห้าสอ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้ยังดำเนินการด้านอาหารกลางวัน ตามหลักไทยสคูลลันช์ จนได้รับรางวัลประเภท สถานศึกษาใส่ใจสุขภาพผู้บริโภค จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข สรุปการปฏิบัติงานในหน้าที่ตลอดระยะเวลา หก เดือน ดังนี้ การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ด้วยวิธีการแลกเปลี่ยนผ่านกระบวนการ พี แอล ซี โดยการประชุมครูและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมจัดทำ วางแผน พัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดกิจกรรมติวเข้มในการทดสอบ โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที วิเคราะห์ คัดกรองผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูสร้างสื่อ นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีทันสมัยและหลากหลาย โดยเน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล ครูได้รับการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นำผลไปพัฒนา ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ เกิดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning มีความรู้ สมรรถนะ ทักษะ ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด เป็นคนดี มีความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม ครูและบุคลากรทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่างได้ มีวิจัยชั้นเรียนครบทุกกลุ่มสาระ ครูได้รับการนิเทศ และนำผลการนิเทศไปพัฒนา ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับและครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีรูปแบบการนิเทศภายในที่เข้มแข็ง เป็นแบบอย่างได้ และมีการตรวจสอบประเมินคุณภาพของผู้เรียนอย่างเป็นระบบสม่ำเสมอ มีกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงปลาดุก การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกผักยกแคร่ การทำผ้าบาติก การทำขนมผูกรัก ตลอดจนจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อสร้างความตระหนักให้ผู้เรียนรู้จักการอดออม ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ร่วมจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางปฏิบัติงานทั้งสี่ฝ่าย ร่วมจัดทำคำสั่งมอบหมายงานในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเอง ผ่านกิจกรรมอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และกิจกรรมระดมทุนเพื่อการศึกษา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพและความถนัด มีความรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดทักษะและกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูได้รับการพัฒนาตนเอง โดยการอบรมสัมมนาทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ สถานศึกษาได้รับงบประมาณในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง บาท และของขวัญของรางวัลต่างๆอีกมากมาย ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ร่วมคิดค้นพัฒนานวัตกรรมเพื่อใช้ในการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้รูปแบบ Soft บี เค เค Model เพื่อเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาของผู้เรียน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุข และปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ครูนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบ Soft บี เค เค Model เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน ลดความเสี่ยงต่างๆ และพัฒนาต่อยอดผู้เรียนที่มีความสามารถให้โดดเด่นยิ่งขึ้น เช่น ความสามารถด้านดนตรี สถานศึกษานำนวัตกรรมที่สร้าง เผยแพร่ให้กับโรงเรียนในเครือข่าย นำไปใช้ในการจัดการเรียนของครู จนได้รับรางวัล โครงการสถานศึกษาสีขาว ระดับทอง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ร่วมพัฒนาและสร้างเครือข่ายกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อร่วมกันดูแลช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง และทั่วถึง ได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม ทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม ครูเข้าถึงและให้ความร่วมมือในการสร้างความสัมพันธ์อันดีแก่ชุมชน ได้แก่ กิจกรรม To be Number One กิจกรรมต้านภัยยาเสพติด และกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ สถานศึกษามีเครือข่ายในการประสานความร่วมมือ เพื่อพัฒนาองค์กร พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน มีการให้บริการหน่วยงานและประชาชนในด้านต่างๆ เช่น การให้ความอนุเคราะห์ใช้สถานที่ของโรงเรียน เช่นเทศบาลตำบลคลองพลพัฒนา สาธารณสุขอำเภอ หรือชุมชนหมู่บ้าน ให้บริการด้านวิชาการ เช่น ครูเป็นวิทยากรแกนนำกิจกรรม To be Number One เป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง วิทยากรเยาวชนรุ่นใหม่ ต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้า และงานจิตอาสาต่างๆ เช่น กิจกรรมทำดีด้วยหัวใจ ณ โรงเรียนบ้านบ่อมะม่วง ร่วมงานเลี้ยงน้ำชา โรงเรียนบ้านหลังโสด งานทอดผ้าป่าสามัคคี โรงเรียนบ้านพรุพี ทั้งนี้ได้เผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ให้หน่วยงานภายนอกทราบอย่างต่อเนื่อง ผ่าน เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ห้องเรียน กลุ่มไลน์คณะกรรมการสถานศึกษา และกลุ่มไลน์กิจกรรมกระบี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีทัศนคติที่ดีในการทำงาน กล่าวคือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสร้าง ร่วมพัฒนา โดยพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้ ทักษะที่ได้ นำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และงานในหน้าที่ ทำการขยายผลเพื่อพัฒนาครู พัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ ได้แก่ การประชุมร่วมกับผู้บริหารในเครือข่าย อบรมทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ การบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจ การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และการใช้หลักสูตรท้องถิ่น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ ครูได้รับการพัฒนาตนเองตามวิชาชีพ เช่น รางวัลครูดีศรีคลองท่อม และรางวัลครุสดุดี ประเภทวิชาชีพครู สถานศึกษามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการ หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เช่น การจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ณ โรงเรียนบ้านห้วยลึก การประเมินเศรษฐกิจพอเพียง ณ โรงเรียนบ้านลำทับ การประเมินสถานศึกษาสีขาว ณ โรงเรียนบ้านดินนา และการนิเทศแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนบ้านท่ามะพร้าว ผลงานที่ภาคภูมิใจ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พอดี พอเพียง เลี้ยงชีพได้ ข้าพเจ้าขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา สอดคล้องกับนโยบายต้นสังกัด ด้านเสริมสร้าง พัฒนาทักษะอาชีพ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติอย่างแท้จริง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยใช้กิจกรรมโครงงานอาชีพ และกิจกรรมชุมนุมของนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จัดกิจกรรมหนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงานอาชีพ โดยใช้รูปแบบคลองไคลโมเดล ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้ดำเนินงานประสบผลสำเร็จ เกิดทักษะอาชีพ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงานอาชีพดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมสายคล้องแมส ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมกล่องอเนกประสงค์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมไข่เค็มสมุนไพร ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กิจกรรมเบเกอรี่พอเพียง ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า กิจกรรมเครื่องแกงสร้างสุข ชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมน้ำพริกทอด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมกระปิภูมิปัญญา ใต้หล้าพระบารมี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง กิจกรรมดนตรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสอง กิจกรรมรีไซเคิลขยะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมการเลี้ยงชันโรง ทั้งนี้ได้เผยแพร่โดยการเปิดโอกาสให้หน่วยงานภายนอกเข้ามาศึกษาดูงาน หนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงานอาชีพ ได้แก่ โรงเรียนบ้านควนพลีจังหวัดพัทลุง โรงเรียนบ้านนาลึกจังหวัดสตูล โรงเรียนบ้านลำทับ นักศึกษาปริญญาโทจากโรงเรียนบ้านนาปง ศึกษาดูงานและเก็บข้อมูลเพื่อทำวิจัย และหน่วยงานผู้ก่อการดีจังหวัดกรุงเทพมหานคร ความภาคภูมิใจและความสำเร็จดังนี้ ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทสมาชิกเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด ผู้สอนได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรดีเด่นระดับจังหวัด สถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทกลุ่มยุวเกษตรดีเด่นระดับจังหวัด ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ